อ้าววันนี้ก็จะพามาคอนเทนต์ <coughs> ถ้ำเขาบินนะครับผมแห่งจังหวัดราชบุรีนะครับผม เป็นถ้ำอีกถ้ำหนึ่งที่สวยงามมากครับผม คอยชมต่อไปนะครับ นี่ก็เส้นทางเข้าถ้ำเขาบินนะครับผม ทางเข้าก็สวยงามนะครับผม เดี๋ยวจะไปถ่ายข้างในให้ดูนะครับผม ติดตามไปนะครับผมเรื่อยๆนะครับผม อย่าเพิ่งวางนะทะลักกัน อย่าเพิ่งกดไปเลยนะ ดูไปเรื่อยๆนะครับ เพราะผมจะพาแต่ชมสิ่งสวยงามนะครับผม ที่ทุกคนจะได้ดูเป็นฝันตาครับผม ชื่นใจเนาะครับผมนี่ถึงแล้วเขาบิน เอาเลี้ยวซ้ายดิเออนี่แหละเออ ตรงนี้เออนี่แหละตรงไปเหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกเหยียบเบรกเออแต่แกว่างปั๊บอ่าโอเคแล้วสวยงาม ครับผม ตอนนี้ก็ถึงเขาบินแล้วนะครับ อืม ตอนนี้ก็มาในตัวเขาบินแล้วนะครับผม วันนี้เป็นวันที่เงียบสงบนะครับผมไม่มีอะไรนะ เพราะว่ามันเย็นแล้วครับผม ก็สถานที่โดยรอบก็สวยงามครับผม น่าพาครอบครัวมาเดินพักผ่อนหย่อนใจมาเที่ยวนะครับผม ก็ความสุขใจชนิดหนึ่งครับผม ก็มีที่เดินเที่ยวเยอะแยะเลยนะครับผม ตรงนี้เนาะมีแต่สวยๆงามๆครับผม ดีไหมก็มีหลายอย่างนะครับผมนี่มีร้านอาหารนะครับผมไม่ต้องเอาอาหารมานะนี่มีร้านอาหารมีสารพัดครับผมแถวนี้ ก็มีกินทุกอย่างอาหารปงอาหารป่าอะไรก็มาได้ครับผม ก็เป็นสถานที่สวยงามชนิดสวยหนึ่งนิดหนึ่งครับผมที่น่ามานะที่น่ามาใครอยากมาก็มานะผมสนุกนะมันก็เที่ยวก็ได้บรรยากาศครับผม นี่ก็ถ่ายคอนเทนต์ให้ดูนะครับผมไว้เผื่อใครอยากจะมาเที่ยวว่าราชบุรีเอ่อเขาบิน จังหวัดราชบุรีมีอะไรน่าเที่ยวบ้างครับผม นี่ก็ครับมีข้างทางนะครับ มีน้ำพงน้ำพุอะไรก็มีนะครับผม แต่แนะนำให้มากลางวันนะนี่มันเย็นละห้าโมงเย็นแล้ว ก็โอเคนะครับ สถานที่ก็สวยงามเยอะแยะนะครับผม ไม่ใช่ไม่เยอะนะ นี่ ดอกไม้สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยครับผม เห็นไหมครับ นี่โอ้เห็นไงนี่นะจะแต่งไว้สวยงามนะครับผม ไม่ใช่ไม่สวยงามนะ ก็ถ้ามาถ่ายลงถ่ายรูปผมเห็นด้วยเลยว่าสวยงามไม่แพ้ที่ใดในประเทศไทยนะครับผม ก็น่ามานะครับผม ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะครับผม ประมาณสักร้อยหนึ่งร้อยกิโลครับผม ร้อยกิโลคุณก็มา หาความสุขสนุกสนานได้แล้วครับผม ก็ น่ามาไหมผมวางตรงแล้วน่ามานะ เพราะว่าแค่คุณมาชมบรรยากาศอย่างเดียวคุณก็คุ้มแล้วครับผม ไม่ต้องทำอะไร แค่บรรยากาศอย่างเดียวมันก็คุ้มเกินคุ้มแล้วครับ ครับ สวยงามเนาะ มีทางเข้า ด้วย ครับ นี่นะครับ นี่ สวยงามนะครับ สถานที่เข้าที่เที่ยวเขา ก็สวยๆงามทั้งนั้นนะครับผม ครับ อืม ครับแค่เดินมาพักผ่อนหย่อนใจนี่ก็ มีความสุขสุดยอดแล้วนะครับผม ครับคอนเทนต์นี้ก็มีแค่นี้นะครับผมให้ดูไว้นะครับผมว่าเขาบิน เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่หนึ่งที่สวยงามนะครับผมในจังหวัดราชบุรีนะครับผมใกล้กรุงเทพนี่เองครับผม สวัสดีครับ